สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่ห่างหายไปนานมากๆนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเต็นท์ที่สัญญาว่าจะรีวิวเมื่อนานมาแล้ว นั่นก็คือเจ้า Kodiak Canvas ขนาด 8.5 x 6 ฟุต เต็นท์ตัวนี้เราซื้อมาเมื่อสักประมาณช่วงปลายปีที่แล้วนะคะ ในราคา 18,500 บาท เราซื้อมาพร้อมตัว Kodiak Ground Sheet นะคะ ขนาดพอดีกับตัวเต็นท์ ราคาก็ 1,200 บาทค่ะ หลังจากที่เราได้เต็นท์ตัวนี้มานะคะ เราก็มีโอกาสได้ไปกางอยู่หลายที่ด้วยกันนะคะ ครั้งแรกเนี่ยเราไปที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะคะ หลังจากนั้นก็ไปอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ แล้วก็อุทยานแห่งชาติตากสินมหาราช แล้วก็ล่าสุดเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วอะค่ะ เราก็ไปอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะคะ ก่อนที่โควิดจะระบาดอีกระลอกนึงอะค่ะ อย่างที่ห้วยน้ำดังนะคะ เป็นที่ที่สภาพอากาศเนี่ยค่อนข้าง extreme ที่สุดเลยก็คือลมแรงหนาวแล้วก็น้ำค้างเนี่ยแรงมาก แรงแบบมากๆเลยค่ะ มาเริ่มรีวิวเลยดีกว่าค่ะ เต็นท์ Kodiak รุ่นนี้เหมาะสำหรับนอน 2 คนนะคะ หรือถ้ามีเด็กเล็กอีกคนเนี่ยก็น่าจะพอไหว ข้อดีเลยนะคะ ก็คือตัวเต็นท์เนี่ยเป็นเนื้อผ้าแบบ cotton 100% นะคะ ที่ผ่านกระบวนการทำให้ตัวเนื้อผ้าเนี่ยมีความแข็งแรงสูง คงทนกันน้ำ ระบายอากาศได้ดีนะคะ อีกทั้งยังกันเชื้อรา แต่เรื่องราเนี่ยยังไงก็ต้องตากให้แห้งอยู่ดีนะคะ ไม่งั้นเนี่ยรามาแน่นอน คุณสมบัติเด่นถัดมาเลยก็คือกางง่ายมาก จริงๆสามารถกางคนเดียวได้เลยนะคะ นอกจากนี้ที่ไปทดลองกางมาตัวเนื้อผ้าเนี่ยดูหนาก็จริง แต่ว่าพวกลมเนี่ยสามารถผ่านได้ดีค่ะ เพราะเต็นท์ตัวนี้นะคะมีที่ระบายลมด้านข้างทั้งสองฝั่งค่ะ แล้วก็ตัวประตูเนี่ยสามารถเปิดได้2ด้านเลยค่ะ ตัวมุ้งเนี่ยตาค่อนข้างถี่ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีแมลงตัวเล็กๆเข้ามา โดยรวมแล้วเต็นท์ตัวนี้เราชอบมากๆเลยด้วยขนาดที่กระทัดรัดกางง่ายเก็บง่าย มีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียใช่ไหม อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน อย่างแรกเลยนะคะ ตัวเต็นท์รวมสมอบกเนี่ย 10 ตัวหนักรวมประมาณ 14 กิโลกรัม ซึ่งก็หนักพอสมควรนะ ถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวเนี่ยก็อาจจะถือไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ด้วยความที่เป็นผ้าแบบคอตตอน 100% เนี่ย เวลาโดนฝนโดนน้ำค้างเนี่ยจะแห้งช้ากว่าเต็นท์ปกติทั่วไป ซึ่งเราก็คือจะแก้ไขโดยการเอา tarp เนี่ยมากางครอบเต็นท์อีกทีหนึ่งค่ะ เต็นท์ตัวนี้นะคะ ด้วยความสูงแค่ประมาณ 4 ฟุตหรือ 120 เซนติเมตรเนี่ย การแต่งตัวเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึง แล้วที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือราคาเนี่ยไม่เบาเลย จริงๆแล้วนะคะ ตัวเต็นท์เนี่ยสามารถตอกสมอบกรวมได้ทั้งหมดเนี่ย 8 จุดด้วยกัน แต่เราตอกเพียงแค่ 4 จุดเนี่ยก็เอาอยู่ค่ะ ยังไงเนี่ยเพื่อนๆลองตัดสินใจเอานะคะ จริงๆเนี่ยตอนนี้ก็มีเต็นท์แบบใหม่ๆจริงๆออกมาเยอะมากเลย ถ้ามีไอเทมใหม่ๆเนี่ยเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะคะ